สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่ชม Facebook Fanpage ของทาง Central World อยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บรรยากาศเทศกาลแห่งความสุขค่ะ นี่เลยนะคะ ตามชื่องาน World of Happiness at Central World นะคะ โอ้โห ทุกๆคริสต์มาสอยู่แล้วนะคะ ทุกท่านทราบกันดีค่ะว่าที่ที่คุณจะต้องมาถ่ายรูปนะคะ กับการเนรมิตพื้นที่ตรงนี้ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นั่นก็คือที่นี่นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีการเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะคะ ซึ่งถือว่าโอ้โหสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เพราะสูงกว่า สี่สิบ เมตรด้วย ที่สำคัญนะคะวันนี้มีไฮไลท์มากมาย เพราะฉะนั้นท่านใดที่ชม Facebook Live อยู่นะคะ แอบบอกเลยว่าอยู่กับเราก่อนค่ะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่เหมือนปีไหนๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรานี่เนรมิตพื้นที่ตรงนี้นะคะ แอบบอกว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุขกับไฟกว่า สาม ล้านดวงนะคะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นๆ แล้วสวยมากจริงๆค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะอีก